หลังจากที่เจ้าหน้าที่สมนำหนังสืออนุมัติปลัดเข้าสู่ระบบ เจ้าหน้าที่กบน แผนกบำเหน็จ จะดำเนินการ ยืนยันรับเรื่องทั้งหมดนะครับ และทำการดำเนินการ ในส่วนของ เอกสาร บำเหน็จตกทอด ซึ่งในแถบข้อมูลนะครับก็จะแสดงเอกสารประกอบทั้งหมด ที่ทายาทแนบเข้ามา ถัดมาคือหนังสือสอบสวนทายาท ที่มาจากเขต เจ้าหน้าที่สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลได้ ต่อมาครับคือในส่วนของอนุมัติปลัด เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลได้เช่นกัน รวมไปถึงหนังสือนำเรียนปลัดด้วย ต่อมาคือการดำเนินการเบิกเงินนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ ในแผนกบำเหน็จตกทอด ดำเนินงาน ในส่วนของ การส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบ e-pension กรมบัญชีกลางจะทำการตรวจสอบเอกสารและอนุมัติสั่งจ่าย โดยที่ เจ้าหน้าที่แผนกบำเหน็จนะครับ จะแนบเอกสารอนุมัติสั่งจ่ายจากกรมบัญชีกลางเข้าสู่ระบบ และแนบหนังสือนำเรียนเจ้ากรม เข้าสู่ระบบด้วย เมื่อ ดำเนินการเรียบร้อยแล้วจะทำการบันทึกและแจ้งให้ทายาททราบ ต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลางนะครับทำการตรวจสอบ และอนุมัติแล้ว ระบบ e-pension เนี่ย จะลิงก์กับระบบจ่ายตรง โดยที่ระบบจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีทายาทโดยอัตโนมัติ ทำการบันทึก และแจ้งทายาทให้ทราบนะครับในระบบ